กับสวัสดีวัยรุ่น Anime Last Stand อีกครั้งนะครับ อยู่กับผมนะครับ tunartempest นะครับ ก็วันนี้นะครับตัวละครใหม่นะครับ เป็นตัวละคร Echidna นะครับ ตัวละครตัวนี้บอกได้ตามตรงว่า DPS แรงที่สุดในเกมนะครับ แต่ว่าไม่ได้เก่งสุดในเกมนะครับ บอกไว้ก่อนนะ ตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครที่สามารถหาได้จากในส่วนของ story นะครับผมนะ เข้ามา story เลยแล้วก็มาในส่วนของด่านใหม่นะครับผมนะ จะอยู่ตรง Legend Stage ด่านที่สองนะครับผมนะนี่ตัวละคร Echidna เนี่ยอยู่นี่นะครับผมนะ แล้วก็ของ Evo เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะ โอเคไหม ก็มาส่วนต่อไปเนี่ยตัวละคร Echidna นะครับผมนะ เป็นตัวละครที่ต้องเล่นกับเพื่อนที่ใช้คนละธาตุนะครับผมนะ คล้ายๆกับในส่วนของตัวละครอย่างไอสลามเลยนะครับผมนะ หรือริมูรุเนี่ยริมูรุเนี่ยต้องเล่นกับเพื่อนคนละธาตุถึงจะเก่งใช่ไหมครับคือเราจะเล่นธาตุเดียวนะแต่ว่าเราต้องกด skill ไอ Reality Warp เปลี่ยนธาตุเพื่อเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัวละครตัวเนี้ยไม่สามารถกดแบบริมูรุได้นะครับเพราะว่าไปลองมาแล้วนะ ตัวละครตัวเนี้ยต้องเล่นกับเพื่อนที่เป็นธาตุเดียวกันนะครับผมนะก็คือสมมุติเพื่อนอ่ะมันเป็นธาตุพืชธาตุแสงธาตุมืดนะครับสามธาตุเนี่ยจะเป็นธาตุที่เราบังคับให้ใช้มากที่สุดนะครับโอเคไหมเพราะว่ามันจะได้ใช้ในส่วนของไอ้ passive ตัวละครไอ Echidna เนี่ยได้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับผมนะ ตัวละครที่บังคับให้ใช้ในส่วนของตัวละครที่เล่นกับ Echidna นะครับก็จะเป็นส่วนของลูลูชนะครับตัวนี้เลยบังคับให้ใช้นะครับยังไงก็ต้องเอาเข้าทีมมาแน่นอนนะครับเพื่อเอามาเล่นกับ Echidna ตัวนี้นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะ ก็ Echidna เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มี passive เยอะมากเลยนะครับผมนะ ถ้าสมมุติอะ passive ตัวละคร Echidna เนี่ยเราสามารถ proc ได้หมดทุกอันเลยนะครับผมนะ ตัวละครตัวเนี้ยจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่แรงที่สุดในเกมนะตอนนี้เลยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเล่นตัวนี้นะครับให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับว่าตัวละครตัวเนี้ยทำยังไงนะครับผมนะ ซึ่งทีมที่เล่นเนี่ยครับจะเป็นนารูโตะตัวแรกนะอิจิโกะนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของลูลูชนะครับผมนะ ซึ่ง สาม ตัวเนี่ยต้องเป็นธาตุเดียวหมดเลยครับ คือนารูโตะจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นแบบเป็นตัวอื่นก็ได้แต่ต้องเป็นธาตุพืชนะครับอิจิโกะจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้แต่ต้องเป็นธาตุแสงลูลูชเปลี่ยนไม่ได้นะครับได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยใช่ไหมก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันในเกมเลยครับว่าตัวละครนี้สามารถทำอะไรได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะผม ก็มาในส่วนของตัวละคร Echidna นะครับตัวละคร Echidna เนี่ยจะเป็นตัววางบนเขานะครับคือบนแอร์เลยนะใช่ไหมปุ๊บตัวละครตัวละคร Echidna เนี่ยครับผมนะวาง สองพัน นะครับผมนะพอวางเสร็จแล้วใช่ไหมตัวละครเนี่ยจะมีระยะที่ ยี่สิบ นะครับแล้วก็ความเร็วโจมตีที่ สามจุดสอง นะครับผมนะซึ่ง damage ทั้งหมดของ Echidna ที่สามารถทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ความเร็วโจมตีทั้งล้วนๆเลยนะครับผมนะก็คือยิ่งตัวเนี้ยตีช้าเท่าไหร่นะครับแสดงว่าตัวเนี้ยยิ่ง damage แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เลยนะอ่ะ skill กดนะครับตอนวางพื้นเนี่ยจะมี skill หนึ่งนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะจะมีสาม passive ที่ให้เราอ่านนะผมนะก็คืออ่ะตัวละครเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบาย passive ไปก่อนนะครับว่าสามารถทำอะไรได้นะโอเคไหมเดี๋ยวเริ่มจาก passive แรกนะครับจะเป็นชื่อ Wish of Greed นะครับผมนะเพื่อนทั้ง map นะครับผมนะจะโดนลดระยะลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคไหมถ้าสมมุติอ่ะเพื่อนโดนลดมาเยอะๆใช่ไหมครับตัวเนี้ยก็จะบวกในส่วนของระยะให้ในส่วนของตัวละครไอ Echidna นะครับผมนะอ่ะผมวางไปห้าตัวใช่ไหมครับอิจิโกะเนี่ยก็โดนลดระยะลงใช่ไหมครับนารูโตะเนี่ยก็โดนลดระยะลงแล้วก็ไอตัวละครอย่างลูลูชเนี่ยครับก็จะโดนลดระยะลงด้วยนะบูมาโดนลดระยะลงครับผมนะแล้วก็ในส่วนของตัวละครอย่าง อ่าบูมาเนี่ยครับกับไอดอลเนี่ยจะโดนลดระยะลงครับแต่ว่ามีในส่วนของไอตัวละครนารูโตะเนี่ยมา buff buff ระยะให้นะครับทำให้ไม่โดนลดนะโอเคไหมแต่จริงๆอ่ะตัวละครสองไอพวกห้าตัวเนี้ยคือโดนลดอยู่นะครับประมาณนี้เลยนะอ่ะมาส่วนต่อไปนะครับพอตัวละครทั้งหมดในเกมใน map เนี่ยครับผมโดนระยะโดนลดระยะลงใช่ไหมจะไปเพิ่มในส่วนของระยะให้ไอตัวนี้แทนนะครับก็คือให้ Echidna แทนครับผมนะโดนลดห้าตัวเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ Echidna นะครับเห็นไหมเห็นตรงระยะที่เพิ่มไหมครับจะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอเคไหมนั่นแหละและสมมุติอ่ะยิ่งตัวละครโดนเยอะเท่าไหร่นะครับไอ้ cooldown skill เนี่ยก็ยิ่งลดลงเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เลยนะลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเอ่อหนึ่งตัวละครที่โดนลดนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะแล้วก็มอนที่อยู่ในระยะหรือว่าเพื่อนที่อยู่ในระยะเนี่ยจะทำให้ตีเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเจาะธาตุเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนี้เลยนะครับผม มาในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Magic Proficiency นะครับผมนะก็คือตัวละคร Echidna เนี่ยจะไม่สามารถทำการโจมตีแบบปกติได้ใช่ไหมแต่ว่าจะโจมตีโดยการใช้เวทมนต์แทนนะครับผมนะก็คือทุกๆอ่าเพื่อนที่อยู่ในวงใช่ไหมระยะยี่สิบอะครับผมนะก็คือทุกๆถ้าสมมติมีเพื่อนที่อยู่ในวงใช่ไหมครับตัวละคร Echidna เนี่ยจะทำให้เอ่อเพื่อนตัวนั้นอ่อนลงแต่ว่าทำให้ตัวละคร Echidna เนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับผมนะอ่ะทุกๆระยะยี่สิบที่ Echidna มีใช่ไหมครับมันจะแปลเปลี่ยนไปเป็นความเร็วโจมตีที่ช้าลงให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็คืออ่ะระยะของ Echidna ผมคือยี่สิบสามใช่ไหมครับก็คืออ่ะแซงยี่สิบมาแล้วก็คือทุกๆยี่สิบเนี่ยมันเพิ่มความเร็วโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเห็นป่ะมันจะเพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณนี้เลยนะเสร็จแล้วว่า พอไอ ระยะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับไอพวกนี้ก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆเลยใช่ไหมก็คือสมมติระยะผมเพิ่มเป็นสี่สิบใช่ไหมเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะปุ๊บอ่ะพอเพิ่มเป็นสี่สิบใช่ไหมครับเห็นไหมครับมันจะเปลี่ยนจาก หกเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้เลยนะและก็อีกอย่างที่สำคัญนะครับจะเป็นในส่วนของไอไฟ Magic Proc นะครับเมื่อมีตัวละครธาตุไฟในวงใช่ไหมครับทำการโจมตีนะไอตัวละคร Echidna เนี่ยก็จะตีเบิ้ลไปนะครับเดี๋ยวผมไปเอ่ออธิบายให้อีกทีนึงตอน passive ที่สามนะครับประมาณนี้เลยนะอ่ะในส่วนของ Echidna เนี่ยก็คือทุกๆยี่สิบระยะที่ Echidna มีใช่ไหมครับจะทำให้ตัวเองอ่ะตีช้าลงโอเคไหมแล้วก็จะทำให้ cooldown ของ skill Magic ไอ Healing นะครับลดลงนะครับผมก็คือจะเป็น passive Magic Healing อันนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นเรื่องของ skill teleport ก็คือ skill warp นะครับเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีว่าวิธีทำทำยังไงนะครับผมนะอันต่อไปก็จะเป็นไอชาลีนะครับผมนะก็คือจะเป็น skill กดอีกอันหนึ่งครับผมนะประมาณนี้เลยนะใช่ไหมก็คือทุกๆไอระยะยี่สิบของ Echidna ที่แซงมานะครับผมยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยอะไรพวกเนี้ยจะทำให้ตัวละคร Echidna มันเก่งขึ้นหลายเท่าเลยนะครับผมนะโดยที่มันตันอยู่ที่สาม attack เอ่อลบยี่สิบห้าวิลบห้าสิบวิแล้วก็บวกห้าสิบวินะครับอันนี้คือสุดๆแล้วครับประมาณนี้เลยนะมาในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นส่วนของ Magic Creation นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็น passive ที่ค่อนข้างจะงงแต่ว่าผมจะอธิบายให้เข้าใจมากที่สุดนะครับผมนะ ตัวละคร Echidna เนี่ยไม่สามารถเอ่อ stat ไอ เอส พี เอ คือความเร็วโจมตีเนี่ยไม่สามารถโดนเปลี่ยนจากภายนอกได้นะครับผมนะสมมุติมีตัวละครตัวหนึ่งใช่ไหม buff ความเร็วโจมตีใช่ไหมแต่ว่า Echidna เนี่ยจะไม่ได้ buff ความเร็วโจมตีตัวนั้นนะครับประมาณนี้เลยนะก็คือจะไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยยกเว้นตัวเองอ่ะมันจะเปลี่ยนจากตัวเองประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็คือตัว Echidna เนี่ยจะทำ damage ทุกๆวินาทีครับเท่ากับในส่วนของความเร็วโจมตีคูณกับหนึ่งล้านนะครับสมมุติตัวละคร Echidna ผมใช่ไหม ความเร็วโจมตีคือ สิบเจ็ด วิทำให้ทำทำให้ damage ของ Echidna ก็คือ สิบเจ็ด ล้านต่อ หนึ่ง วินาทีครับประมาณนี้เลยนะโอเคไหมและถ้าสมมุติอะเรากดสกิล Forbidden Art ใช่ไหมครับผมนะ จะทำให้ scaling ก็คือ damage เพิ่มจาก หนึ่ง ล้านอะไปเป็น สาม ล้านแทนนะครับเพื่อเอา สิบเจ็ดอะคูณ สาม ก็คือประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านต่อวิเลยครับผมประมาณนี้เลยนะอ่ะเสร็จแล้วนะครับในส่วนของไฟ magic เนี่ยก็คือถ้าสมมติอ่ะมีตัวละครไฟในวง Echidna ทำการโจมตีครบ เจ็ด รอบนะครับ Echidna ก็จะตีเบิ้ลด้วย damage ไอตัวละครไฟตัวนั้นครับสมมติเอคานอตี สิบ ล้านใช่ไหมแล้วตีครบ เจ็ด รอบปั๊บใช่ไหม Echidna ก็จะเบิ้ลไปอีกรอบหนึ่งนะครับด้วย damage สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage เอคานอครับผมนะประมาณนี้เลยนะผมนะ แล้วก็มีโอกาสตีติดทั้ง Sunburn คือไฟเผาแล้วก็ Blue Flame นะครับคือไฟฟ้านะครับผมนะก็คือไฟสีฟ้าโอเคไหมนั่นแหละ มันจะมีโอกาสเกิดทั้งคู่เลยนะผมนะก็คือสมมติตีไปใช่ไหมมันก็มีโอกาสเกิดทั้ง Sunburn แล้วก็ Blue Flame พร้อมมาเลยนะครับประมาณนี้เลยนะ มาในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นส่วนของ Healing Magic นะครับผมนะ Healing Magic เนี่ยถ้าสมมุติมีตัวละครธาตุน้ำอยู่ในวงของ Echidna นะผมนะ จะล้างในส่วนของ stun แล้วก็ debuff นะครับผมถ้าสมมติแบบตัวละครธาตุน้ำมันอยู่ในวงของ Echidna ใช่ไหมไอ Echidna เนี่ยก็จะล้างในส่วนของพวก stun อะไรพวกนี้ออกเลยครับถ้าสมมติมีบอส stun ใส่พวกตัวละครเรานะโอเคไหมอืมและถ้าสมมติอะเราล้าง debuff ได้นะผมนะ จะบวกเอ่อระยะให้ Echidna เนี่ยยี่สิบห้า ยี่สิบห้าระยะนะผมนะ เป็นเวลายี่สิบห้าวิโอเคไหมก็คือจากห้าสิบเนี่ยจะโดดไปเป็นเจ็ดสิบห้าภายในยี่สิบห้าวิประมาณนี้แบบนี้เลยนะผมนะอ่ะเสร็จแล้วนะครับผมนะ จะเป็นในส่วนของ stun นะครับถ้าสมมติ Echidna เนี่ยล้าง stun จากเพื่อนได้นะผมนะพวกตัวละครไอ้ธาตุน้ำเนี่ยใช่ไหมก็จะตีติด stun เป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับผมนะอืม water units now apply stun ก็คือพวกตัวละครธาตุน้ำในวงของ Echidna เนี่ยจะทำการโจมตีและติด stun ประมาณ ยี่สิบ วิครับผมนะอ่ะอันต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Soul Transcription นะครับก็คือ passive ที่มีชื่อว่าไอเนี่ย Soul Transcription เนี่ยก็คือเราต้องเอาตัวละครธาตุพืชมาในทีมเรานะครับถึงจะได้สกิลกดมานะครับนี่เห็นไหมเออก็จะได้สกิลกดของ Echidna มานะผมนะโอเคไหมอันต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของไอเอาแชรี่นะครับก็คือมีตัวละครธาตุแสงนะครับซึ่งผมมาเอาอิจิโกะมาแล้วใช่ไหมเออเดี๋ยวผมจะลองอัพให้ดูนะปุ๊บอ่ะพอระยะถึงอิจิโกะใช่ไหมครับนี่จะได้ส่วนของ Soul Transcription มาแล้ว แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Castle of Dream นะครับก็คือจะเป็นธาตุมืดนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะก็คือให้เราตัวละครธาตุมืดมาในทีมนะครับซึ่งผมแนะนำลูรุตเพราะว่าจะได้มีสกิลกดเพิ่มอีกอันหนึ่งนะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้เต็มเลยนะครับตัวละคร Echidna เนี่ยใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณสี่แสนนะครับโอเคไหมเออพอกดอัพเต็มใช่ไหมครับจะมีห้าสกิลนี้มาเลยครับเดี๋ยวผมอยากอธิบายทีละสกิลสั้นๆให้ใจความเลยนะผมนะโอเคไหมเริ่มจากสกิลของสกิล Book of Overflowing Knowledge นะครับถ้ากดใส่เพื่อนใช่ไหมครับเพื่อนตัวนั้นน่ะจะโดน stun สามสิบ วินะครับผมนะแล้วก็เราจะได้ไอความเร็วโจมตีอ่ะก็คือทำให้ตัวละครเราตีช้าลง สิบ วิต่อ damage ยี่สิบ ล้านที่เราไป stun ใส่เพื่อนใช่ไหมครับสมมุตินารูโตะใช่ไหม damage เจ็ดสิบเอ็ดล้านใช่ไหมเราก็บวกความเร็วโจมเราก็ทำให้ตีช้าลง สามสิบ วิเข้าใจป่ะครับแบบนี้เลยสมมติอ่ะผมกดไปให้ใช่ไหมอันนี้ก็จะเพิ่มจากสามร้อยแปดสิบเป็น สี่ร้อยสิบ วินะครับผมนะปุ๊บเห็นไหมก็จะเพิ่มมา สี่ร้อย กว่าวิเลยครับผมประมาณนี้เลยนะโอเคไหมต้องขึ้นอยู่กับตัวเพื่อนยิ่งเพื่อน damage แรงเท่าไหร่ใช่ไหมเรายิ่งตีช้าลงเรื่อยๆแล้วเราสามารถเอา damage จากไอตีช้าลงเนี่ยไปทำ damage ใส่มอนได้ครับผมทุกๆวินาทีเลยนะโอเคไหมเดี๋ยวผมจะลองอัพนาโตะให้เต็มก่อนนะครับโอเคไหมอ่ะนาโตะสามจุดห้าแปดนะครับเดี๋ยวเราจะลองรอดูดอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะรอสี่ร้อยวิโอเคไหมอ่ะเสร็จแล้วนะครับก็คืออย่างหนึ่งก็คือ สมมุติอ่ะตัวละครเนี่ยเออมันจะบวกระยะเพิ่มสิบหลังจากที่ไอ้พวกเนี่ย คือนาโตะระยะเก้าสิบ เก้าสิบใช่ไหมครับก็คือเอาไอระยะนาโตะไปหารห้าแล้วเอาไปคูณสิบครับจะได้ระยะเพิ่มมาในส่วนของไอตัวละครอย่างเอ่อ Echidna นะครับก็คือมันจะเอา damage เพื่อนแล้วก็ความเร็วโจมตีเพื่อนเนี่ยไปบวก damage ให้ตัวเองนะครับทำให้ตัวเองตีแรงขึ้นแล้วก็ระยะไกลขึ้นเลยพวกนี้ครับผมประมาณนี้เลยนะสำหรับ skill นี้ครับแต่ว่าแลกกับการ stun เพื่อนเออในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ skill กดเอาแชรี่นะผมนะซึ่งเวลาเรากดเอาแชรี่ไปเนี่ยจะทำ damage สี่ล้านคูณกับอัปเกรดนะครับสมมติผมอัพไปแปดขั้นใช่ไหมก็คือเอาสี่ล้านอ่ะไปคูณแปดคูณสิบนะครับจะสามารถทำ damage ในวงครับได้ประมาณนั้นเลยครับก็คือเอาสี่ล้านใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขให้ครับเนี่ยอันนี้คือสี่ล้านนะครับผมเอาไปคูณแปดคูณสิบนะครับผมนะ damage ที่ตัว Echidna สามารถทำได้ต่อวิใช่ไหมก็คือสามร้อยยี่สิบล้านนะครับบวกกับในส่วนของตัวละคร Echidna เนี่ยตีด้วย damage ประมาณสามร้อยแปดสิบล้านอีกใช่ไหมครับก็จะรวมเป็นเอ่อสักประมาณ เจ็ดร้อยล้านนะครับนี่เลยเห็นไหมจะขึ้นมาเจ็ดร้อยล้านเลยครับผมประมาณนี้เลยต่อวินาทีนะแต่ถ้าสมมุติอ่ะเราอัปเกรดมากกว่าขั้นห้านะผมนะจะทำ damage สี่ล้านคูณกับอัปเกรดแล้วคูณหนึ่งร้อยนะครับผมนะก็คือเอา damage ใช่ไหมก็คือเราเวลาเราอัพเกินขั้นห้านะครับผมนะเอา damage สี่ล้านคูณกับอัปเกรดที่เราได้นะครับก็คือจะเป็นคูณแปดใช่ไหมคูณหนึ่งร้อยนะครับ damage Echidna เนี่ยจะตกประมาณ สามพันสองร้อย ล้านต่อวินาทีนะครับผมนะประมาณนี้เลยโอเคไหมอ่ะ พอไอ Echidna ทำ damage ประมาณ สามพันสองร้อย ล้านต่อวินาทีเสร็จใช่ไหมครับพวกตัวละครธาตุแสงในวงเนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีกยี่สิบคูณกับตัวละครในตัวละครธาตุแสงในระยะนะครับผมนะประมาณนี้เลยโอเคไหมเออก็สมมุติเรามีอิจิโกะตัวนี้ใช่ไหมกด skill นี่ไปใช่ไหมอิจิโกะได้ damage เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ดูนะอันนี้คือ หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับพอเรากดนี้ไปใช่ไหมปุ๊บอิจิโกะก็ได้เพิ่มมา หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเออนั่นแหละประมาณนั้นครับสำหรับในส่วนของ Echidna นะจะเพิ่มหนึ่งร้อยวินาทีครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองกด Book of Overflowing Knowledge อีกรอบนะครับกดไปปุ๊บใส่ในตัวใช่ไหมครับดูนะครับเห็นไหมระยะจะเพิ่มมาสามร้อยเก้าสิบสามแล้วก็ไอความเร็วตีอ่ะจะลดมาเป็น ห้าร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือทำให้ตัวละครเนี่ยตีห้าร้อยล้านต่อวินาทีนะครับโดยที่เรายังไม่นับในส่วนของไอ เอาชาลีอะไรพวกนี้ให้หมดเลยนะครับประมาณนี้เลยนะในส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของ Soul Transcription นะครับก็คือให้เรากดเลือกใส่เพื่อนตัวหนึ่งครับเพื่อนตัวนั้นอ่ะจะได้ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มระยะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคไหมปุ๊บกดไปว่ากดให้นาโตะใช่ไหมครับดูนะนี่นะครับนาโตะ damage เจ็ดจุดห้าเจ็ด บี นะครับผมนะเออ เจ็ดจุดห้าเจ็ด บี นะครับ เห็นไหมเป็นเวลาสามสิบวินาทีนะครับผมนะเออนั่นแหละเสร็จแล้วอ่ะในส่วนของต่อ skill ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Castle of Dream นะครับพอเรากดใช้ skill นี้ไปใช่ไหมครับมอนทั้งโมมอนทั้งแบบทั้ง map เลยนะครับผมจะโดน Restrict กับ Expose นะครับผมนะโอเคไหมแล้วก็จะรับ damage จากตัวละคร Echidna เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า เท่านั่นแหละครับประมาณนี้เลยสำหรับ Echidna นะเออพอกดว่ามอนก็จะโดน Restrict กับ Expose ประมาณนี้เลยครับแล้วก็โดน damage จาก Echidna แรงขึ้นใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับมาในส่วนของสกิลชูโรงนะครับผมนะก็จะเป็นสกิลของ Forbidden Art นะครับสกิลเนี่ยครับผมนะจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อมีระยะเกิน สองร้อย ครับ Echidna ระยะเกิน สองร้อย ใช่ไหมแล้วก็มีพวก summon ก็คือผมเอาลูลูชมาเพราะว่าเอามากดสกิล Forbidden Art แล้วครับเห็นไหมพอมี summon อ่ะในระยะเกิน สองร้อย ใช่ไหมครับก็คือ summon summon ในระยะ สองร้อย ของ Echidna เกิน สิบ ตัวใช่ไหมตัวละครเนี่ยจะปลดสกิลอันใหม่คือชื่อ Forbidden Art นะครับผมนะพอเรากดไปใช่ไหม ก็จะทำให้ passive อะสามารถปลดล็อกทุกอันเลยครับผมนะก็คือไอ้พวกเนี้ยจะไม่มี requirement เลยครับสมมุติแบบระยะอะไรพวกนี้ อันนี้คือไม่มีข้อแบบข้อผูกมัดเลยครับว่าต้องเป็นระยะ ยี่สิบ คือมันจะบวกข้างล่างหมดเลยใช่ไหมไอ้ตรงนี้ก็จะตัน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 ทุกอย่างเลยครับผมมาได้เลยนะเห็นไหมเออระยะ cooldown อะไรพวกนี้คือจะตันทุกอย่างเลยแล้วก็อันเนี้ยก็คือจะตันทุกอย่างครับเวลาตีใช่ไหม Sunburn Blue Flame ติดหมดเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะเออแล้วก็จะล้าง debuff ได้ตลอดเวลาเลยครับผมนะประมาณนี้เลยครับผมสำหรับในส่วนของไอ Echidna นะแล้วก็ทำให้ไอ้ damage ไอ้ Magic Creation ใช่ไหมก็คือจะเป็นส่วนของ passive ที่ damage อ่ะจะแรงตามความเร็วโจมตีใช่ไหมอันนั้นอาจจะปกติคือความเร็วโจมตีคูณหนึ่งล้านใช่ไหมกลายเป็นความเร็วโจมตีคูณสามล้านแทนนะครับซึ่งทำให้ damage ของ Echidna อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านต่อวินะครับผมนะโดยที่เราไม่คูณกับในส่วนของอัลชาลีเลยนะครับประมาณนี้เลยนะอ่ะ เสร็จแล้วนะครับผมนะก็คือไอ Echidna เนี่ยจะล้าง stun ล้าง debuff ทุกอย่างกับเพื่อนโดยไม่มี cooldown เลยครับสมมติบอสตีเพื่อนมาตัวเพื่อนโดน stun ใช่ไหมไอตัวนั้นก็จะไปล้างให้ก็คือ Echidna จะไปล้างให้เพื่อนแบบไม่มี cooldown เลยประมาณนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของ Soul Transcription เนี่ยจะติดถาวรให้เพื่อนเลยนะครับผมนะสมมุติเพื่อนอ่ะเราได้ buff หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนี้ปกติมันอยู่สาม สามสิบวินาทีใช่ไหมครับถ้ากด Forbidden Art ไปปั๊บเพื่อนที่ได้ไอ้ส่วนของ buff เนี่ยจะอยู่ถาวรเลยครับแบบไม่ลดเลย damage นาโตจากสี่ billion จะโดดเป็นแปด billion แบบไม่มีลดเลยครับผมประมาณนี้เลยนะอืมอันต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Soul Transcription นะครับอันนี้ก็คือไอ อันนั้นครับผมประมาณนี้เลยก็คือตามที่บอกเลยครับทำให้ตัวละครเราอะบวก damage เพิ่มขึ้นอีกประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเป็นเวลา สามสิบ วิแต่ถ้ากดสกิล Forbidden ที่ผมกดไปเนี่ยทำให้ damage มันคือเป็นถาวรเลยไม่ใช่ สามสิบ วิครับผมประมาณนี้เลยนะอันต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของอัลแชรีคือสกิลกดอันนี้นะครับจากปกติอ่ะมันคือสี่ล้านใช่ไหมครับคูณอ่าอัปเกรดคูณหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ damage ตอนเนี้ยก็จะกลายเป็นใช่ไหมสี่ล้านนะครับผมนะก็คือตั้งต้นด้วยสี่ล้านใช่ไหมคูณแปดอ่ะเอ่อมันคือสี่ล้านนะครับผมนะคือปกติมันคือตั้งต้นสี่ล้านคูณแปดคูณหนึ่งร้อยนะครับแต่พอกดสกิลนี้ไปใช่ไหมจะทำให้ damage ตั้งต้นอ่ะคือหกล้านแทนนะครับผมนะหกล้านคูณแปดคูณหนึ่งร้อยนะครับ DPS ของตัวละครนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านนะครับผมนะเห็นไหมเออตัวนี้คือ ห้าพัน ล้านเลยนะอืมนั่นแหละ อ่ะมาส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ Castle of Dream นะครับผมนะก็คือไอ้นี่ก็คือทำให้มอนที่ติดอยู่ในติดสถานะอะไรพวกเนี้ยโดนทั้ง map เลยนะครับแล้วก็ติดถาวรเลยแบบไม่มีวันลดเลยครับผมประมาณนี้เลยนะอันต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Gain Teleportation Active ก็คือจะได้สกิลกด teleport มานะครับพอกดใช้ปั๊บเราก็จะ warp ไปในส่วนของตรงไหนก็ได้แค่นั้นเลยอืม warp แบบนี้ประมาณนี้แหละครับผมสำหรับตัวละคร Echidna นะก็เป็นตัวละครที่ DPS เดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้นะครับอันนี้คือตี สี่จุดแปด billion นะครับผมคือตีไปผมตีไป ห้าพัน ล้านนะเอออ่ะผมจะตีไป ห้าพัน ล้านนะครับผมนะปุ๊บ อันนี้คือ ห้าพัน ล้านนะครับผมนะ แล้วก็ Book of Overflowing เนี่ยกดใส่เพื่อนใช่ไหมมันก็จะได้ระยะเพิ่มอีกก็คือบวกอีกอ่าพันห้าร้อยล้านนะครับผมนะเออจากในส่วนของ passive อีกครับผมนะปุ๊บอ่ะพันห้าร้อยล้านก็จะเป็น หกพันห้าร้อย ล้านแล้วครับผมนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของบวก damage เพื่อนด้วยอะไรพวกนี้ด้วยครับผมนะ รวมๆกันแล้วอ่ะ damage ของตัวละครนี้ที่สามารถออกมาได้นะครับผมนะ จะอยู่ประมาณเกือบเกือบหนึ่งหมื่นล้านต่อวิเลยครับผมนะ ซึ่งเป็นอะไรที่เวอร์มากเลยนะครับผมนะโอเคไหมแค่กดสอง skill คือ skill นี้กับ skill นี้ใช่ไหมทำให้ damage อ่ะเพิ่มขึ้นจากไม่กี่ร้อยล้านเป็น damage หนึ่งหมื่นล้านภายในไม่กี่วินะผมวันนั้นประมาณนี้เลยสำหรับตัวละคร Echidna เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เล่นยากมากแต่ damage ออกมาคุ้มที่สุดในเกมเลยนะครับผมนะตอนนี้นะเห็นไหมเออแต่ว่า <laughs> ส่วนตัวตอบตามตรงนะครับ อย่าหา buff แดงให้ อย่าไปหา buff ดาวให้ไม่คุ้มนะครับผมนะเออเออไม่คุ้มเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ถ้าจะหาให้ All Seeing กับในส่วนของ buff บวกระยะแค่นั้นพอจบ อืมโอเคนะ ไม่ต้องหา buff ดาวให้เออตัวนี้ damage ไม่ได้ขึ้นกับ buff ดาว มันขึ้นอยู่กับระยะและความโจมตีนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นเราควรจะหา All Seeing ไม่ก็บวกระยะก็คือ Enchant โล่ให้นะครับผมโอเคไหมเออโอเคนะสองวันนี้ buff กิจกากมากตัวนี้บอกตามตรงนะครับผมนะ ไม่ช่วยเลยเลย ประมาณนี้เลยครับผมนะสำหรับในส่วนของ Echidna เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ใช้ยากระดับหนึ่งเลยนะ ก็ไว้เจอคลิปหน้าผมนะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม Echidna นี่ก็ใครที่มีก็หาไอ All Seeing แล้วก็ไอโล่ให้ก็พอนะครับผมนะ ไม่ต้องหา buff ดาวให้นะไม่ต้องหา buff กิจให้เห็นไหมเดี๋ยวเจอคลิปหน้าผมบ๊ายบาย